Everybody lose track now. Everybody lose track now. Everybody lose track now. LOVE. Okay. On to me, baby.
โอเคครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับอัลฟาครับ อันนี้ก็จะมาแจกไฟล์ดูดหัวเป็น aimbot ของคอมนะ ถ้าใครอยากได้ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้เลย เนี่ยเวลาโหลดมาแล้วใช่ไหม ก็เข้า มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับแบบนี้เลย สาระแบบนั้น จะเป็นตัวแบบนี้ ถ้าใครอยากได้ไฟล์นะ เนี่ยผมแจกในที่เลย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ด้านล่างนะ เนี่ยครับ ตอนเข้ามาดิสมาแล้ว กดตัวนี้เลย Alpha Member ทีนี้ถ้าอยากได้ไฟล์มาที่ Panel ผมแจกอยู่นะ แต่ผมไม่แนะนำ ไม่รับประกันด้วยว่าจะโดนแบนหรือเปล่า แต่ถ้าอยากได้ตัวกันแบน 100% อ่ะ กด Ticket ซื้อของมาแล้ว สั่งซื้อกับผมโดยตรงเลยตัวนี้ กดซื้อตรงนี้เลย เดี๋ยวเราลองมาเปิดดู เดี๋ยวแนะนำก่อน ตัวนี้เป็นแบบ AW Lock นะ อันนี้เป็นสับเร็ว อันนี้เป็นโปรมองครับ เดี๋ยวลองเปิดดู แต่ก่อนเข้าเกมก็ต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะ ลองขึ้นมานั่ง แล้วก็ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เข้าเกมแล้วค่อยกดนะ เดี๋ยวเราไปลองในโซนกันเลยดีกว่า โอเคครับมา หลังจากที่เข้ามาในโซนแล้วนะ เดี๋ยวลองมายิงดู ไม่เป็นไรเปิดโปรก่อน ตัวนี้นะ กดตัวนี้นะ รอสักพัก รอไฟล์มันรันแป๊บนึง โอเค โอ้ดูดิ ใครอยากได้อยู่ใต้ลิงก์นะ ลิงก์ Discord ผม ส่งไว้ให้ กดเข้า Discord แล้วก็มาโหลดได้เลย โอ้ล็อกดีจัด โอ้เราไม่ต้องลากเลยนะเนี่ยไฟล์แบบนี้ โห ไปเล่นใน44แรงเนี่ย ลองแน่นอน ไฟล์ตัวนี้เล่นแรงได้สบายนะ โอเคครับ มีแค่นี้แหละ